อมยิ้มให้นาดาร้อนหรือเปล่าลูก มันเป็นยังไง
อืม มันกรอบกรอบ
มันเป็นกรอบๆเหมือนตังเมกรอบเลยใช่ไหม
อืม
เออ ก็ง่ายดีนะ
ไม่
อ่ะถ่ายแล้ว อ่ะ นี่ใส่น้ำตาลลงไป เห็นชัดไหมลูก
เห็น
อืม น่าจะประมาณนี้นะ อ้ายไหม้แล้ว
นี่นะคะ
ว้าวไหม้แล้ว
เร็ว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 รีบคั่วรีบคั่ว แต่หลิวไม่ไหม้หรือไง
ก็ไม่นี่ไง ให้น้ำตาลละลาย นี่หรือว่าเขาต้องใส่น้ำหน่อย
ลองใส่หน่อยนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ละลายแล้ว ละลายแล้ว หนูเห็นยัง
เห็นแล้ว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 
ตะหลิวจะพังไหมเนี่ย กระบวยแม่จะพังไหมเนี่ย
ละลายแล้วนะละลายแล้วโอ้โห
ไม่รู้สิ เห็นไหมลูก
หนึ่งช้อนเหรอเห็น
นี่นะประมาณนี้นะ
เห็น
ประมาณไปปลายช้อนชา แต่แล้วเราก็ปึ๊บคนเข้าไปอีกทีนึง
โอ้โหน่ากินอ่ะฟูฟู กินหอม
เดี๋ยวลองไปใส่ในในจาน ให้รอให้มันเย็น พอดไว้ก่อนลูก ปิด
นี่นะ มันรู้สึกว่ามันแบบสวยๆอ่ะว้าวน้ำตาล
โดนลมพัดมันจะเป็นสายไหมเห็นไหม โอ้ยติดติดติดกัน
เอาออกก่อน
<laughs> จะเป็นไหมเนี่ยตังเมเนี่ย
ไม่รู้สิ
ตังเมแบบเละๆ
ตังเม
ทำแป๊บเดียวเองอะ
ตังเม
ยังไม่ถึงสิบวิเลยอะ แข็งแล้วอะ แต่เราไม่มีไม้ติมไง
ถึงเร็วมาก
นี่เราลองดู
น่ากินอ่ะขอชิมหน่อยได้ไหม
มันยังร้อนอยู่อะสิลูก
อุ่นๆ
<laughs> เหมือน อ่ะ เป็นอมยิ้มณดาอะ อมยิ้มให้ณดาร้อนหรือเปล่าลูก มันเป็นยังไง
อืม มันกรอบๆ
มันเป็นกรอบๆเหมือนตังเมกรอบเลยใช่ไหม
อืม
เออ ก็ง่ายดีนะ
ลองชิมดูสิ
อ่ะ เดี๋ยวแม่ลองก่อน เดี๋ยวแม่ชิมก่อน
ขมขมหวานหวาน มันขมขมหวานหวาน
มันกรอบนอกนุ่มใน มันก็เหมือนตังเมแหละ หืม
ขม
เหมือนมันจะออกขมนิดๆอ่ะ เพราะว่าน้ำตาลมันไหม้มั้ง
อืม แต่ก็อร่อยดีนะ
จากครั้งแรกไง เดี๋ยวคราวหน้าทำใหม่ ทำเองถ่ายเองกันสองคน
อืม
เนี่ย จับไปนะ จับไปนะ เนี่ยข้างนอกมันจะกรอบๆ
กินไหมเพื่อนๆ
แต่มันก็อร่อยนะ
อืม
มันมีกลิ่นแบบกลิ่นน้ำตาลไหม้อ่ะ แต่มันขมนิดๆแล้วอ่ะ
อืม
แต่มันก็กินได้นะ
อืม อร่อย ใจ
มันคือการทดลอง
เป็นไงคะ
กรอบ อุ้ยร้อน
หืมเสียงกรอบ กี้พ่อกินยัง
ไปแล้ว
พ่อว่าไง
พ่อบอกว่ามันหวาน
ก็มันหวานเพราะมันเป็นน้ำตาล ก็เดี๋ยวคราวหน้าเราลองทำแบบเอาใส่ไม้ไอติมเนาะ
อืม
เนี่ยไม้ไอติมไม่มีไง
แต่แบบนี้ก็อร่อยดี
นี่คือการทดลอง อยากทำอีกไหมรอบหน้า
อืม
อ่ะเดี๋ยวรอบหน้าเราวางแผนทำดีๆ เรารู้แล้วว่าทำแบบนี้ได้ โอเค โอเค แค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
เหนียวแล้วอ่ะ
ณดาขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องณดาด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จบด้วยแมว
ปุ๊จุ๊บปุ๊จุ๊บ
จบด้วยแมวตัวนี้ เจ้าปุ๋ย เจ้าปุ๋ย เจ้าหลับอยู่เหรอจ๊ะ เจ้าปุ๋ย เจ้าปุ๋ย ดูสิ มาหลับตรงเนี้ย ยังไม่ได้พับผ้าเลยเนี่ย ไปซักมา ผ้าแมวนะเนี่ย เจ้าปุ๋ย เจ้าปุ๋ย เจ้าปุ๋ย